โอ้โหวุนตีล้อยกต่างตตีล้อยกเซรเสียงเดอเด้อเด้อเป็้าือมันเป็นบโรงงหงอีเจ้าพ่อข้าวแล้ก็กิน เออมีเป,ปล่าแพร่พิศิแปร่กว่านะคนอะพี่น้องเป็น,ปนคนแรกนะฟนไลฝนไลแล้วยิงกวางฝนตกตลอดช่วงนี้ กนป่ามันลกป่ามันหกมันบอกค่อยเห็นกวางถ้ามันบอกออกมากลางนันบอกเห็นนะถ้ามันอยู่ในป่าจะบอกเห็นเลยมันภางตัวดีัะ นี่ขี้ขี้หมีเด้นี่ครับเนาโอต้ตัวใหญ่ขนาดนั้นขี้แบบนีู้่มันไม่ได้อยู่พดเทิ่งพุ่นพุ่นโค้งหน้าพุ่นโค้งได้ยัง อ้เออน้ำใสงามระวังเหยียบใส่ป่าล่มเลยมือเทไ้กันเหยียบปา่าหลายคนเลย <g ül> ก่อนเลยเนาะเออโต๊กอยู่บดีนคักเลยนะเขาโต๊ะครับต่อป่ามีนะปลาเฝ้าปลาเคว่งชื่อว่าตัวใหญ่เทนะ่าไหรเนาะ เตรียมปืนเละเตรียมตัวอ,อย่างมาหาหอหเนาะเนี่ยหล,ลุดกลางือหลุดกลางนี่ละนี่ละ บ่าวแบ้เนั่นคลิปสิแบ้หนีนํามหายเปิ้นปลอยไม้ๆเฮานี่ เนี้ยพวกนั้นเขาไม่กล้าเ็เแยมเนี่ยห้อยไม่กล้านะห้อยเกือบเลยห้อยเกือบห้อยมีพนะอห้อยมีนะถ้าไม่มีไลาเแา้ว,วางตงนี้ะมันกลัวเนี่ยมันกลัวมี ขี้มีบ่ขี้ยังไงเนาะโอ้ฮ่าต้องขี้สร้างพูดว่าขี้มันงามๆเลยนะเออกินมากไม่นี่ห้อยมีน้อย แถวนี้มีหอยกวางมีมี่มันกินมากเบอร์รี่ปลาขี้ข้นอะไรอย่างเงี้ยอืแต่หอยมีละละรุ่นละหอยเออหอยปลาเขาลุ่น มีแต่ห้อยมีนั่นแม่นห้อยกวางห้อยเข้าปาจั่างั้นหรอมันเอาปลาไปนั่งกินเลยบอกห้อยลุวนๆนี่ห้อยมีเมื่อนี่ก็นี่มีหลายที่ชุดขอยเชื่อไห เฮ้ยจะลงน้ำใสได้ใสว่ะจนเห็นตัวปลาลอยๆน้อเออจนหันตัวปลาหมดเลยมีกี่ตัวอ้ตัวนี้ย่านเป็นปลาจ้ำอยู่เลยนั่นโห ปลาแนส่วนส่วนแข่งส่วนขาเอาปิ้งกับรั่มเลยปลานี่แซ่บไว้ปิ้งเนาะเอาเผากินเออ อยางนียางนยางนยางนนะาเป็นเงาเลย <c oughs> เอาแหวานมันจะยกมันขึ้นเนาะ่ <c oughs> ตกว่างนี่เนี่ยมันมาค้อนเย้ปลาเนี่ยมัน นี่ไปใหญ่มะค่อนจะว่างเลยนีเนี่ยหน้าม่อๆเนี่ยเป็นว่างโอ้ตกไข่เมั่ขนาดเค่นี่น่ะนี่เป็นว่างเรื่องๆนี่น่ะนี่เป็นเงาอย่างนี่นโอ้อเอลูกอะไรวะ เออไม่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 เอาลูกออกหรอวะใส่ลูกซ้ะระวังมีอะไรหนะึ่ี แม่โอ้ยพายกาอยู่ี่ไมงวเนาะอปลาจนหน้าจนเฟื่อนที่มีลายๆเห็นบ่ที่มีาลายๆเห็นบ,นบ่โอ้เขาห้องยืดหามต้งใส่ขอจักสื่อมันพาเนยแค่น้อยกวางแคดไหมแคดไหมแคไหมยู่พ่นอยูไกลคนนั่นแมนมันอยู่ไกลอันเกินค่ามด๋วแค่ไมไม ปลาปลาจนดำปึกเห็นาโอ้ปดอ้หอยกว้างใช่ม้ห้อยมีดอีอ้ปอดปอดเห็นดำปึก๊กดำปึกเลยเออมีทุ่ห้อยเลยนะปลานะ่ ไหนเกี่ยวดอบอลเลาะบักหลายๆเข้าไปไหนพุ่นเฮอบอลนิ้กวางบักอะไรเรามากินน้ำกินตอนน้ำางแล้ป๊าดตัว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 ป่าเลยพดเยเอ้ยป่ามือตึ๊บพุดนะจนมือ có lăng pa này. Ừ. Bên Thôi quảng với lại đi Ken. Đi khen. Ôi, quang mày mày ủa bay này nè pá nơi cũng ngoài cũng hông ป่าเงีย้งียบเนาะเออฮะบอกว่าป่ากวางอยู่ที่มันล็อกได้มันลักได้มันมันบอกมันบริคุ้นได้มันเห็นเราที่ร็ปะไต้องรีบว่ยไวด้ะต้องหุ่้เออเออฮ่า วงาง่ามเนาะอันเขาตัดขายไปทั้งจีนไปอย่างหมดเลยในเอลัสกาเลยเป็นรัฐที่ทรงไม้อันออกไม้อันดับต้นต้นของอันอเมริการัฐนี่ไปไปพร้อมๆต้นแห้งใหญ่เข่นทั้งยังจะไปยิ่งกวางน่าหนามเนาะจนดำเลยเนาะจนไปเจเหน้าป่ามดเลยนะดำปึกเลยนะโอ้ยบ้านเขาเอาเอาระเบิดเอามองเอาอันแหลลงมดอ่ะเออฮตือ แตกเกือบเลยพูดหลายแท้หลายวางโอ้ปลาในเห็ดส้มนี่สุดยอดเลยปลาเราซื้อปลากินปลาเซิเวอร์ตัวนัึงปลาเซอร์ไพร์ก็ปลาแดงนั่นเห็ดส้มอะตาหนี่ก็แซบในไอ้กระลำในปลาเนี่ยเขเจ้ายววันนี้ให้เราหามาให้มาเออใช่ไหมที่แซบตัวนั้น ไปไปอราทางมทางเลยมีแต่ยางทางยางทางเ้เลยฮ่าฮ่าฮ่าน่าฮ่าฮ like> ่าบ่าฮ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 ่าบ่าฮ่า่าฮ่อฮ่าฮ่าฮ่า่าฮ่าฮ่ว่าฮ่าฮ่าฮ่า่าฮ่าฮ่าฮ่่าฮ่าฮ่่าฮ่่าฮ่า่าาฮ่าฮ่่าฮาาาาาลา่าา บอได้เป็นว่างแล้วมันตะอยกองเอยเนาะมันกองมันแนบง่ายเลยขึ้นนะนอนอยู่แถวนี้เล้นก็ะไรนะงเออในบางคนเขาก็ย่างป่ะพราะขึ้นเลงเลงเหมอยิ่งกว่างเราป่ะเออบางคนเขาก็ย่างนี่ใทั้งนี่ก็มีเอนเนนี่ได้ไปทั้งนี้ก็ได้ทั้งนี้มันงเนี่เนาะ พอ,อน,ำนำห้องเล็นน้อยก็มีป่าคนนะ่ะนำห้องเล่นน้อยคนอะครับโกลเลยเลยคขาอันนี้มีกินหรอนำห้องเล่นน้อยคนน่ะอู้หููู้อะมีกินป่ามีหลายเลย มีกุ้งหงมีกุ้งหงตัวแห่งเนาะพอแต่ว <tinc S 1> ่าม <Momo S 1> <ale. S 2> like ีน้าไม่เอาไปแปลงเฮือนก็ข้ากัน้นนอตัดแปลงเฮื่อนเยเขามาใส่กระปูใส่ตุ่มกระปูนั่นเนี่ยปลาเราปลาหน่อยป้าอีเข่นไปพอพุ่นไปพอพุ่นปลาอย่างไปเลาะลิ้นปลาป้าปะมีเสื้อกับเพือนโอ้ยเสื้อกับคักเราแล้วอย่างนี้ผีแต่ละปีมีทุกมีข้ามาตามสามสี่คนแต่ละปี ไม่กล้าเขาไปย่านนี่เขาเขาไปใกล้มันนี่เนาะเขาเงินเท่านี่เท่าโอ้ป่ะโอโอ้เชื่อว้ะไอ้เด็ดเชื่อวะไอ้เดวันจำเออโชว์ห่อยา่าเชื่อว่าว้าว ooh a lot of fish wow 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 Uh-oh. งามขนาดวิวแถวนี้อากาศเย็นสบายสบายอุณอุณภูมิวันนี้ประมาณา2อง,องศาเมืองนี่ฝนหลายเมืองนี่น่ะฝนตกตลาดฝนจะบบกแห้งแต่ฝนจะแบบอ้อยฝนตกแบบปล่อย ô mà mà

เขามีไลกินปลาเน่อยโห ปืนเอาปืนมีนี่มันดูให้แล้วมีนี่ไม่ต้องเข้าไปใกล้มันหรอก มีจะมีทุกคนแห่งเลพีปน้องเด้อใช่นี้น่ะมันไล่รมันไล่คุ้มกินปลาอะไรแค่ได้ปาลาลราเนะได้ปาลาละมีทั้งหม,มีทั้งกวางทั้งสัตว์สปะสป,ปีดเมืองนี่ปูปลาหน้านาำโอ้ปูกันคิงแคบ เออฮะเอาฟื้นเอ้แค่มานอนี่ก็ได้นะครับย่านมีครัวมีเนียเอาไฟดังใส่หัคอนไหมเนี่ยชนไส้เมะาะเมาะพักอันนี้กินได้อันนี้นะแถวห้องยอดถั่วป่าถั่วป่าเอากับน้ำพริกอย่างไปหลวกกับก,กินดิบก็ได้เอากับตำส้มส้ม,สมตำอย่างให้หมดเนี่ยนี่ลายลายแค่ไยมันหลายโพออรามีเป,เป็นเป็นมูเป็นมู คนนั้นไกลาเขาบอกค่อยกลัวแล้วส่วนนายเขาบอกย่านเนาะเขายังนอนอยู่กลางต้นซอกลำไส้ของป่าปไรแอ้มมันยังเอากิ่งไม้พกอยู่เนาะตอนไม่นอนนะเขาในกลัวนอนในรถยังกลัวอยู่โอ้คิดคุ้มเอาคุ้เอาโอ้ปลาบ้างอะไรๆคุณป่าเดินๆเข่นเอาไว้ไหมเข่นโอ้ได้ละได้ละได้ปลาละ วัดดิ๊ดเลี้มลมนี่นี่บอลโตกมั่วหม้อเห็น่ดะบอลตกเบ็ดนะพูดพูนเขานอนอยู่มักผ้าวนี่อกโอ้โหนกไหนเข้นเป็นฝูงเลยฮู้ฮู้เขาจะเป็นห้วยเป็นยังเป็นห้อมเป็นยังมี่หมดนะห้วยห้อมห้วยนี่นะ Ok, good job uh -huh. Uh -huh. Good job Oh, yeah, lơi Yeah, lơi, lơi, lơi อันนี้เวลาเขาเห็นมีเห็นควางเห็นอยังเขาจะจอดพอเนี่ยโอ้ชิ้นแดงแล้วเนาะอืขึ้นนีก็ขาหน้าบอนี่ยเอาตัวเองบ่ได้ไปตัวเองไปลาบ่ได้ก็กินของเมก้าเขาให้เออขาก็นั่ง

เอากูี้ันนั้นนัสะสป่าป่าหือถนนบนทางบนดีไต้นไปมาเนาะมากินน้ำตกซีน้ำตกขวางเน้อมาตอนยัยตอนน่าเราเป็นช่ไรเราาโอ้ยาานตนหน้าเรา้ตไม่ไวเปลี่ยนด ตักใช่มตักใส่โซ่ไปเท่าไหรอเออพอ่อืมอ้นอนแล้วมักกินหอมในเหลอตักอยู่โอเคมดแล้วนี่ขาเนียวหอมขนาเหนียวอยู่พุ่นทางหนึ่งห้าอยู่นี่ร้อยาพุ่นกอ็หกเจ็ดิบแล้วเนาะแต่ก่อนสามสี่ข่าเขน่ะคอยลืมไปลเง้2ส้ของวนาขอวัา้วง เรียกนะงอย่างนั่นถามตัวเองกัลืมนะแล้วนี่สิบไปหลังอยมาหน้าบ้านอ <laughs> <laughs> nó cây pa nó cây quá này một xem cây khương ban hông này <laughs> hết năm này mặt mà, này kia nó kìa kìa mặt này kìa mặt lên kìa mặt theo kìa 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 này cái kìa lại kìa kìa Thank yeah.